วันนี้เรามาเที่ยวน้ำตกกันนะคะ เรากำลังเดินลงน้ำตกนะคะ ไหนไหนพี่อ๋อพี่อ๋อ พี่อ๋อเดินช้ากว่าเพื่อนเลย
ทุกงาน
ทุกงานเลย เรามองเห็นน้ำตกไกลๆนู่นนะคะ นี่เราก็มาเที่ยวน้ำตกกันค่ะ กำลังเดินลงเลย
เช้ามากกันเลยฟังนั่นหนึ่งได้เป็นผู้ขอเล่าอ่ะ คนจะหามาแล้ว ก็เครียดถึงว่าโอ้โหปวดขา โอ้ยสาร
พูดไกลผลบดขาหมูเลยคุณ เราก็จะเห็นน้ำตกแล้วนะคะ ตอนนี้ ได้ครึ่งทางแล้วค่ะได้ครึ่งทางแล้ว
ตั้งบายกี่
นู่นพี่อ๋อพี่อ๋อ พี่อ๋ออยู่ไกลมาก